สวัสดีผมวันนี้อยู่กับโซโลทีเด็ดบอลผมใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมเพื่อให้พลาดทีเด็ดของผมนะวิเคราะห์บอลกันหนึ่งคู่ผมก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลกันวันนี้รายงานผลบอลคู่เมื่อคืนนี้ก่อนเป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะผมเปิดบ้านรับกันมาเยือนอย่างของนิวคาสเซิลนะก็จบสกอร์ไปที่สองประตูต่อศูนย์ผมเมื่อคืนนี้แอสตันวิลล่าต่อหนึ่งลูกนะแอสตันวิลล่านะผมยิงไปก่อนนะผมนาทีที่สิบสามนะแล้วก็มายิงนาทีที่อ่าสี่สิบสองโอกาสการยิงของแอสตันวิลล่านะผมมีถึงสิบสี่ครั้งผมเข้ากรอบไปห้าครั้งนะได้ประตูไปสองประตูผมส่วนนิวคาสเซิลผมมีโอกาสยิงเจ็ดครั้งเข้ากรอบไปหนึ่งครั้งผมทำประตูไม่ได้นะการครองบอลการส่งบอลความแม่นยำผมเป็นทางแอสตันวิลล่าที่เหนือกว่าครับก็แดกกันไปผมสำหรับหน้า YouTube นะใครที่ตามอ่ะ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็ขอฝากเพจก่อนนะ วี อาร์ แปดเก้าแปด โซโล ทีเด็ดบอลผมก็ฝากมากดติดตามกดไลค์เพจผมด้วยจะมีอาที่บอลลงให้ทุกวันครับผม แล้วแต่บอลมากบอลน้อยนะใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นครับมีให้นะอ่ะกลุ่ม Super วี พี ของผมครับก็จะแจกทีเด็ดบอลกันทุกวันแล้วก็มีนำเล่นไลฟ์สดบาคาร่าทุกวันผมมีหลายบรรดาเซียนนะ ถอนกันยับผมได้มากกว่าเสียแน่นอนอ่ะมีนำเล่นกันครับ ตั้งแต่เที่ยงยันเที่ยงคืนนมบวกกันทุกวันครับ เมื่อคืนนี้ก็น่าจะแตกนะสเต็ปสาม อ่านี่อ่าเซียนอาแปะ วี ไอ พี ครับผมสเต็ปสามแล้วก็น่าจะเป็นสมาชิกแตกอีกหนึ่งท่านนะ แตกสเต็ปสามผมก็กินไปนะผม เราไม่ต้องอ่าเอาไปถึงอ่าสี่ห้าสเต็ปหกสเต็ปผมตายตัวเดียวมันน่าเสียดายนะเอาชัวร์ผมเอากำไรนะเรามาลงทุนผมเรามาลงทุนนะเรามาอ่าหากำไรจากเว็บไม่ใช่เว็บแดกเรานะอ่ะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะ ขึ้นไว้ให้เลยผมบนหน้าจอนะผม เค ไอ เอส เอส เอ็ม เอ ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะผมรายนี้รายเดียวเท่านั้นใครที่อยากเข้ากลุ่มอ่ะ มาวิเคราะห์บอลหนึ่งคู่ศึกแดงเดือดอีกแล้ว มาวะอ่าเป็นทางแมนยูนะผมเปิดบ้านรับกันมาเยือนอย่างของลิเวอร์พูลนะก็เตะเวลาเที่ยงคืนของบ้านเราเป็นฟุตบอลอ่ารอบสี่ทีมนะ เอ เอฟ คัพครับผมอ่ะมาดูนัดล่าสุดที่เจอกันนะ น่าจะจบเสมอนะผมถ้าจำไม่ผิดนะ สักครู่ อ่าเป็นวันที่สิบแปดเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะผมอ่ะติดอ่างแล้ว เป็นทางอ่าแมนยูผมที่มาเยือนลิเวอร์พูลนะก็จบสกอร์ไปเสมอนะศูนย์ศูนย์ น่าจะเป็นทางอ่าลิเวอร์พูลที่ต่อครึ่งลูกนะใครที่เล่นแทงลิเวอร์พูลอีกคืนนั้นก็ตายไปครับผม มาดูนัดล่าสุดของแมนยูผมไปเยือนฟูแล่มนะที่ก็เก็บชัยชนะมาได้ผมด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูเกมในบ้านห้านัดล่าสุดของแมนยูครับ ชนะสี่เสมอศูนย์แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะอ่าชนะชนะวัตฟอร์ดผม หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับแมนอ่าแมนซิกสองประตูต่อศูนย์ผมแล้วก็อ่าชนะแอตตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะอ่าวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะลีดยูไนเต็ด หกประตูต่อสองผมยับไปนะโหสกอร์สูงกินสบายนะผม มาดูฟอร์มสิบนัดภาพรวมของอ่าแมนยูครับ แมนยูนะผมชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะก็น่าจะแพ้กับอ่าแมนซิกนะ อ่ามันแพ้กับแมนซิตี้นะผมสองประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอกับอ่า เลสเตอร์ซิตี้ผม สองสองนะแล้วก็เสมอกับอ่าลิเวอร์พูลศูนย์ศูนย์นอกนั้นชนะกันมาเจ็ดครั้งผมฟอร์มสิบนัดภาพรวมถือว่าทำได้ดีนะ มาดูฝั่งของทางอ่าลิเวอร์พูลผมนัดล่าสุดผม เปิดบ้านแพ้กับเบอร์ลี่นะผมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะเป็นทางเบอร์ลี่ที่เก็บชัยชนะไปได้ผม มาดูฝั่งอ่าทางอ่าห้านัดเกมเยือนของอ่าลิเวอร์พูลนะ อ่านัด ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับผมแพ้กับอ่าเซาท์แฮมป์ตันนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ผมเราก็ชนะอ่าแอตตันวิลล่า แอตตันวิลล่านะผมด้วยสี่ประตูต่อหนึ่งนะเราก็เสมอกับอ่านิวคาสเซิลศูนย์ศูนย์เราก็ชนะคริสตัลพาเลซเจ็ดศูนย์ผมเราก็ชนะอ่าเอ้ยไม่ใช่ชนะเสมอกับอ่าฟูแล่มหนึ่งหนึ่งนะ มาดูอ่าฟอร์มสิบนัดภาพรวมของลิเวอร์พูลครับ ชนะสามเสมอห้านะผมแล้วก็แพ้ไปสองนะส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอนะ ก็ถือว่าเกมเยือนถือว่าทำได้ดีผมห้านัดล่าสุดแค่แพ้แค่ครั้งเดียวนะแพ้กับเซานะผมมาดูราคาเปิดมาที่น้ำเวฟ วี อาร์ แปดเก้าแปดครับ ราคาเปิดมาอยู่ที่ตอนนี้เสมอนะทีแรกอ่ะเป็นทางอ่ะ อ่าแมนยูต่อปอปอนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเวลาสองลูกครึ่งควบสามนะ วันนี้จะให้เล่นสามหน้าเหมือนกันผมไม่เล่นสามหน้านะ ให้เป็นทางอ่า ลิเวอร์พูลนะผมต่อเสมอนะแล้วก็ให้เล่นสกอร์สูงเต็มเวลาสองลูกครึ่ง แล้วก็ให้เล่นอ่าสูงแรกหนึ่งลูกครับผม ราคาเปิดมาผมบอกแล้วผมราคาเปิดมาเสมอผมสกอร์สูงสองลูกครึ่ง กดสูงไปเลยผมกดสูงไปนะหรือว่าต่ออ่าปอปอมาสกอร์สูงต้องสองลูกครึ่งนะหรือว่าสองลูกครึ่งควบสามผมถ้าต่อมาหนึ่งลูกสกอร์แค่อ่าสองลูกครึ่งเป็นไปไม่ได้ผมต้องสองลูกครึ่งควบสามนะอย่างน้อยต้องสามลูกครับถ้าสกอร์อ่าต่อมาหนึ่งลูก วันนี้ผมสูงแน่ๆผมน่าจะยิงกันยับนะวันนี้จะให้เล่นให้เล่นอ่าทีมเยือนอย่างอ่าลิเวอร์พูลผมต่อเสมอนะแล้วก็ให้เล่นสกอร์สูงเต็มเวลาสองลูกครึ่งแล้วก็สูงแรกใครมองว่าเป็นอ่าเจ้าบ้านอย่างอ่าแมนยูผมก็สามารถสวนผมได้ น่าเจ้าบ้านน่าจะชนะก็สามารถสวนผมได้ครับไม่ว่ากันนะ ขอย้ำไปอีกทีผมขอย้ำไปอีกทีนะเป็นทางอ่า ลิเวอร์พูลทีมเยือนนะผมต่อเสมอนะแล้วก็ให้เล่นอ่าสกอร์สูงเต็มเวลาสองลูกครึ่งแล้วก็สูงแรกหนึ่งลูกใครมองว่าเป็นทีมเจ้าบ้านอย่างแมนยูก็สามารถสวนผมได้นะอ่ะไม่ว่ากันครับก่อนจากลาไปผมก็ขอฝากเพจก่อนนะ อ่ะขอฝากเพจอีกสักหนึ่งครั้งผม วี อาร์ แปดเก้าแปด โซ โล ทีเด็ดบอลผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์เพจผมด้วยบอลมากบอลน้อยเดี๋ยวลงให้ทุกวันผมช่วงนี้ น่าจะถูกปิดกั้นผมเจ็ดวันนะใครที่อยากได้ทีเด็ดก็แอดไลน์ส่วนตัวมาได้ครับผม ใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นผมบวกตลอดชีวิตนะได้มากกว่าเสียแน่นอนก็สามารถเข้ามากลุ่มอ่าสามารถเข้ามา อยากเข้าเออขออภัยด้วยลิ้นรัวแล้วใครที่อยากเข้านะ บวกแน่นอนผมบวกกันแน่นอนนะ เรามาลงทุนเรามาลงทุนนะเรามาหากำไรจากเว็บไม่ใช่ให้เว็บมาแดกเรานะอ่ะใครที่อยากเข้ากลุ่มครับ K I S S M A ศูนย์ศูนย์เจ็ด ผมรายนี้รายเดียวเท่านั้นขึ้นไว้ให้หน้าจอผมรีบจดนะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ